วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น Isuzu DMax All New หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถใหม่ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้มาอยู่ที่เรานะครับผมราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับผมคันนี้นะครับเป็นรุ่น สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือจะได้เป็นกระจังหน้าเคี้ยวสั้นแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเกรด S เกรด S ก็จะได้เป็นไฟธรรมดานะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีแต่ว่ามีไฟเลี้ยวมาอยู่ด้านข้างตัวนี้มารอแล้วนะครับหรือว่าถ้าต้องการติดไฟตัดหมอกเพิ่มก็สามารถเจาะช่องตรงนี้นะครับติดตั้งเองได้เลยนะครับคันนี้ก็รถโดยรวมนะครับก็ได้เดิมทั้งคันเลยนะครับผมเรื่องสีเรื่องอะไรต่างๆนะครับได้ค่อนข้างเดิมทั้งคันเลยแล้วก็มาดูกันที่เรื่องล้อนะครับคันนี้เรื่องล้อคันนี้ก็คือเราได้ทำการเปลี่ยนนะครับผมเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้คุณลูกค้าหนึ่งชุดนะครับ ยางนะครับผมยางใหม่ปียี่สิบสามเลยนะครับอ่าล้อก็เป็นล้อแม็กเอ่อหกรูตรงรุ่นนะครับผมแม็กเงาเงาเท่ๆเลยนะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงมุมแก้มอ่าถ้าท็อปกว่านี้ไฟเลี้ยวถึงจะอยู่ตรงมุมกระจกนั่นเองนะครับแล้วก็กระจกก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับมือเปิดจะเป็นมือเปิดดำนะครับผมเพราะว่าเป็นเกรด S นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับจะยังไม่ได้เป็นตัวโลโก้นั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์ยังไม่มีมานะครับถ้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมอะไรยังไงก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแวะดูภายในด้านนี้กันนะครับผมภายในนะครับก็ได้ทำการเอ่อติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง อ่าเดี๋ยวแกะให้ดูเลย ให้ดูนะแบบทุกซอกทุกมุมนะครับ อ่ะเดี๋ยวแพนดูตรงคอนโซลด้านนู้นนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไป รับชมในจุดอื่นกันต่อ อ่าโอเคครับผมเบาะคือเป็นเบาะผ้านะครับจะเป็นเบาะผ้าธรรมดา นะครับ อ่ะมาดูด้านนี้กันต่อนะครับผมแกะให้ดูได้แบบทุกประตูทุกบานนะครับ อ่าลองชมกันนะครับ อ่าเรื่องเบาะเรื่องอะไรนะครับผมก็ยังได้เป็นเบาะเดิมๆนะครับแล้วก็พวกร่องรอยอะไรต่างๆก็คือไม่มีเลยนะครับเราก็ได้ทำการสปาภายในอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับผมด้านหลังนะครับล้อแม็กก็คือใหม่หมดทั้งชุดเลยก็ถ้าเดาไม่ผิดนะครับผมด้านล้อแม็กคู่หน้าก็จะเป็นกว้างเก้านิ้วครึ่งข้างหลังก็น่าจะเป็นสิบนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับยางใหม่ปียี่สิบสาม สี่เส้นแล้วก็คันนี้เดิมทีแม็กเลเนอร์ไม่มีมานะครับเราได้ทำการใส่แม็กเลเนอร์อันใหม่นะครับให้คุณลูกค้าไปเลยเรียบร้อยนะครับ อ่าลองชมกันต่อนะครับผมไฟท้ายนะครับผมยังเป็นแบบตัวธรรมดาอยู่เพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับมือเปิดด้านหลังก็จะเป็นมือเปิดดำนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมได้ทำการติดตั้งนะครับเอ่อเป็นเหล็กค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับผมอันนี้ก็ยกให้เลยไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนท่อนะครับผมเป็นท่อเลสออกท้ายนั่นเองนะครับอ่ะมาดูด้านนี้กันต่อนะครับผม อ่าชุดล้อชุดอะไรก็เรียบร้อยนะครับไอ้ที่กองกองอยู่ก็คือรอใส่คันอื่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชั่น ด้านนี้กันนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ เอ่อก็จะได้เป็นพวกเอ่อกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็น central lock แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยคือปรับเลนไฟฟ้า แต่ว่ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับกุญแจจะเป็นดอกธรรมดาบางแบบนี้หนึ่งดอกนะครับผม เสียงท่อก็ดังนุ่มๆนะครับผมเครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เลขไมล์เพียงนะครับผมเลขไมล์เพียง สามหมื่นสองพัน กว่าโลนะครับผม สามหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าโลนะครับก็ได้มีการเช็คระยะให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมระยะที่ต่อไปนะครับผมก็เข้าที่ สี่หมื่นสองพัน ได้เลยนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ทางเราออกให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวแพนดูคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะขยับหลบให้ดู ก็พวกร่องรอยอะไรต่างๆนะครับแทบไม่มีเลยอ่า แล้วก็ ซี ดี ก็เป็นแบบ เอ็ม พี สาม นะครับธรรมดา อ่าวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับผมเสียบสายเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ อ่าระบบแอร์ปรับ manual นะครับผม อ่ามีช่องชาร์จไฟตรงนี้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็เกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับเกียร์ถอยก็เป็นเกียร์ยกแบบนี้นะครับ ก็มีเก๊ะกลางใส่ของให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าแล้วก็ด้านนี้ อ่าก็จะเป็นพวกเอกสารการเข้าศูนย์อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนส่วนตรงนี้ถ้าเป็นตั้งแต่ แอล ดี เอ ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นตัวเปิดปิดเกะได้นะครับที่เหลือก็เป็นถุงลมนิรภัยให้ปกติ นะครับแล้วก็พวกฝ้าเพดานอะไรก็คือ สะอาดเงางามนะครับร่องรอยการเจิม ไม่มีนะครับผมไม่มีมานะครับอันนี้คุณลูกค้าเอาไปก็สามารถไปเจิมเองได้เลยนะครับโดยรวมก็เสียงท่อนี่ก็ ดังนุ่มๆนะครับเพราะว่ารถยังเดิมๆอยู่ไม่ได้มีการปรับแต่งเครื่องมาแต่อย่างใด นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อ อันนี้คือมารีวิวด้านหลังเลยนะครับรถยังเสร็จไม่เรียบร้อยดีนะครับเรารีบมารีวิวก่อนถ้าสมมุติคันนี้รถได้มีการจองมีการออกไปก่อนอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็ยังไม่ต้องไม่ต้องเสียดายไปนะครับเพราะว่ารุ่นเนี้ยมีอีกเยอะมีหลายคันนะครับแล้วก็มีกำลังทยอยเข้ามาอีกเพียบเลย อ่ะมาดูในของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับพวก อี จี อาร์ พวกอะไรก็ยังไม่ได้อุดมาเลยนะครับยังอยู่เหมือนเดิมปกติ อ่าแล้วก็น็อตฝากระโปรงน็อตแก้มต่างๆนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดมาแต่อย่างใดอ่าแบตเตอรี่ต่างๆนะครับผมมีรับประกันให้นะครับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ที ยู รับประกันสูงสุดที่สามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนอะไรต่างๆอุปกรณ์ไฟส่องสว่างนะครับมีก็มีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมสำหรับ D-Max All New หนึ่งจุดเก้า นะครับผม หนึ่งจุดเก้า เกรด S สี่ ประตูเตี้ยนะครับ ปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมราคาเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงคุณลูกค้าก็ลองเปรียบเทียบราคาดูกันก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับผมก็มีจัดโปรโมชั่นให้ส่วนลดถึง สองหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็มีค่างวดล่วงหน้าให้อีก หนึ่ง งวดเต็มๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar นะครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปถัดไปครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ